สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูแตง
ครูแหม่มค่ะ
ก่อนที่เด็กๆต้องนะคะจะเข้าสู่บทเรียนนะคะว่าวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องอะไร คุณครูแหม่มมีอะไรมาฝากเด็กๆคะ
ค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะวันนี้ครูแหม่มก็จะมีเป็นเพลงนะคะ
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับการล้างมือมาให้เด็กๆนะคะร้องตาม
อ่า
แล้วก็ทำท่าทางตามคุณครูนะคะ
เด็กๆคนไหนที่เคยร้องไปแล้วเคยทำท่าไปแล้วก็อย่าลืมทำท่าตามคุณครูไปด้วยนะคะ แล้วผู้ปกครองก็สามารถทำกิจกรรมนี้ร่วมกับเด็กๆได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม
ล้างมือก่อนสิ
มือก่อนสิ
ล้างมือก่อนสิ
ของกิน
ของกิน
ดีๆอย่ารีบหยิบ
ดีๆอย่ารีบหยิบกิน
มือเปื้อนเปอะ
มือเปื้อนเปอะ
เลอะเทอะฝุ่น
เลอะเทอะ ฝุ่น
ดิน ก่อนหยิบกิน
ก่อนจะกิน
ต้องล้างมือก่อน
ต้องล้า งมือก่อน
ก่อนหยิบกิน
ก่อนหยิบ
ต้องล้างมือก่อน
ต้อง ก่อน
คุณแหม่มคะเพลงที่จบไปเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรคะ
อ่ะเกี่ยวกับการล้างมือนะคะ
ซึ่งตรงกับหน่วยการเรียนรู้ย่อยของเราวันนี้ใช่ไหมคะก็คือการเรื่อง
ใช่ค่ะ การล้างมือค่ะ
การล้างมือใช่ไหมคะเอ๊ะคุณแหม่มคะเราเคยสอนเด็กไหมคะเกี่ยวกับการล้างมือ
ใช่ค่ะ เราอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ
ใช่
เราก็จะมีการสอนวิธีการล้างมือทุกวัน
อ่ะ
แล้วก็จะให้เด็กๆล้างมือตอนเช้าทุกวันนะคะ
ก่อนเข้าห้องเรียนหลังรับประทานอาหารนะคะหรือหลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมทุกกิจกรรมเนี่ยเราก็จะให้เด็กๆทำอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ ล้างมือค่ะ
ล้างมืออ่าเอ๊วิธีการล้างมือที่เราสอนเด็กๆเนี่ยมีกี่ขั้นตอนคะคุณครู
เจ็ดขั้นตอนค่ะ
อ่าเจ็ดขั้นตอนนะคะเด็กๆเจ็ดขั้นตอนนะคะนี่คือจำนวนเจ็ดใช่ไหมคะอ่าเจ็ดขั้นตอนเด็กๆจำกันได้หรือเปล่าเอ่ย
ใช่ค่ะ ใช่ เดี๋ยวคุณครูแหม่มกับคุณครูแตงนะคะ วันนี้จะมีท่าทาง
อ่ะ
ประกอบการล้างมือทั้งเจ็ดขั้นตอนเพื่อให้เด็กๆเป็นไงคะทบทวนใช่ไหมคะ
หนึ่งเจ็ด อ่าใช่ค่ะ ใช่ เด็กๆสามารถระหว่างดูคลิปวิดีโอก็สามารถทำตามเราไปได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ฝนตกครูแตงกับครูแหม่มก็เลยขออนุญาตไม่ไปล้างมือ
ข้างนอก
ด้านนอกเนาะเราก็เลยจะใช้อะไรคะ
เจลล้างมือค่ะ
อ่าเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ เดี๋ยวครูแตงกับครูแหม่มขออนุญาตกดเจลใส่ฝ่ามือก่อนก่อนเด็กๆจะล้างมืออย่าลืมนะคะว่าต้อง กดนี่นะคะอ่า เตรียมตัวเริ่มนะคะอ่ะท่าแรก
ท่าแรกนะคะ
ฝ่ามือถูฝ่ามือนะคะ อ่าท่าที่สองเด็กๆคว่ำมือนะคะกางนิ้วออกฝ่ามือถูหลังมือและซอกนิ้วนะคะ
ทั้งสองข้าง
อ่าแล้วก็ฝ่ามือถูฝ่ามือและซอกนิ้วนะคะอ่าเด็กๆกางมือนะคะฝ่ามือถูนิ้วหลังนิ้วมือนะคะอ่าสลับข้างค่ะต่อไปฝ่ามือถูนิ้วมือนะคะเดี๋ยวครูแตงอันนี้ครูแตงขออนุญาตให้เด็กๆถูทุกนิ้วเลยนะคะเพราะว่าเด็กๆชอบใช้มือใส่ปากเนาะนิ้วโป้งนะคะนิ้วชี้นะเด็กๆก็เวียนหมุนไปเรื่อยๆนะคะอ่าเวียนมือนะคะต่อไปนะคะเด็กๆก็จีบฝ่ามือแบบนี้แนวขวางนะคะแบบนี้นะคะปึ๊บแล้วก็อะไรคะคุณแหม่มภาพสุดท้ายแล้วนี่ถูข้อมือเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะคุณครูแหม่มคะประโยชน์ของการล้างมือนี่มีอะไรบ้างคะที่เราเรียนที่เราได้ทำไปเมื่อสักครู่
ค่ะ การวิธีการล้างมือนะคะ ก็จะมีประโยชน์ในการทำให้มือของเราสะอาดค่ะ แล้วก็ปลอดจากเชื้อโรคนะคะ
อ่าใช่ค่ะถือเป็นการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆจำกันได้ไหมการล้างมือเจ็ดขั้นตอนเด็กๆคนไหนที่ล้างมือเจ็ดขั้นตอนได้ก็ถ่ายรูปนะคะหรือทำเป็นคลิปวิดีโอก็ได้เนาะส่งมาให้คุณครูแตงคุณครูแหม่มแล้วก็คุณครูทัศน์ดูในไลน์กลุ่มบ้างนะคะเอต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องอะไรคะคุณแหม่ม
ค่ะ เอ๊ะเรื่องใบงานใช่ไหม
ใบงานใช่ค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปงานใบงานเราต้องพูดถึงเรื่องการจับ
สี
อ่าจำได้ไหมคะอ่าอย่าลืมนะคะอ่าพร้อมกันนะคะคุณจระเข้อ้าปากคุณจระเข้งับสีอีกครั้งนะคะคุณจระเข
จระเข้อ้าปาก
้อ้าปาก
คุณจระเข้งับสี
คุณจระเข้งับสีเอ๊ะคุณครูแหม่มคะเด็กๆสามารถให้คุณจระเข้เนี่ยปล่อยสีออกจากปากได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเราต้องให้คุณจระเข้งับแน่นๆนะคะ
ไม่ได้ อ่าแน่นๆใช่ไหมคะ
เวลาระบาย
ใช่ค่ะ
สีจะได้ติดชัดนะคะ
ใช่ค่ะอ่าคุณครูแหม่มคะนี่ค่ะ
เอ๊ะวันนี้เขาให้เราทำอะไรนะคะ
อ่าเด็กๆเห็นไหมคะ
อ่ะคุณแตงลอง
เขาให้เด็กๆนะคะระบายวงกลมและระบายสีภาพเด็กที่กำลังล้างมืออยู่เมื่อกี้เราเรียนเรื่องล้างมือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆก็จะต้องสังเกตใช่ไหมคะคุณหมายว่าเอในรูปเนี่ยมีรูปอันไหนที่เด็กๆเป็นรูปล้างมือแล้วก็ให้เด็กๆนะคะระบายสีแล้วก็วงกลมรูปนั้นมาเดี๋ยวครูแตงแอบให้ครูแหม่มดูก่อนครูแหม่มเห็นหรือยังคะ
อ๋อ เห็นแล้วค่ะ
อ่าปึ๊บนี่ค่ะคุณครูแหม่ม
โอ้
เด็กๆเห็นไหมคะ ตัวอย่างใบงานของเราก็คือระบายสีรูปเด็กที่กำลัง
เอครูแหม่มกับครูแตงยังไม่รู้เลยว่าเด็ก
อ่า
เลือก
ถูกหรือเปล่า
รูปภาพเดียวกับ ของเราหรือเปล่า
อ่าใช่ค่ะ
อ่า
เด็กๆฉะนั้นเด็กๆก็ต้องทำยังไงคะถ่ายรู
ถ่ายรูปมาให้คุณครูดูนะคะ
ป ส่งมาให้ดูบ้างนะคะว่าเอ๊ะเด็กๆเนี่ย ทำใบงานไปถึงไหนแล้วเนาะ สำหรับเด็กๆคนไหนที่ทำใบงานเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะคะถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูแตงคุณครูแหม่มคุณครูทัศน์ดูบ้างว่าเด็กๆเนี่ยทำใบงานเสร็จไปถึงไหนแล้วแล้วก็อย่าลืมในเล่ม แบบฝึกหัดด้วยใช่ไหมคะเอ
ใช่ค่ะ
เราต้องกำชับเด็กๆอีกครั้งไหมคะว่าไม่ให้ทำเกินหน้าที่เรา ปั๊มไปเนาะถ้าเด็กๆทำเกินจะเป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ ก็จะไม่มีทำเวลาทำที่โรงเรียน
ใช่ ค่ะงั้นเด็กๆก็ต้องทำตามที่คุณครูปั๊มเนาะอ่ะก่อนที่คุณครูแตงและคุณครูแหม่มจะ จากไปในวันนี้ก็มีสาม
โค้ดลับ
โค้ดลับใช่ไหมคะ ครูแตงว่าเด็กๆต้องจำต้องจำได้แล้วแน่เลยค่ะครูแหม่มงั้นเดี๋ยวเรามาท่อง่ไปพร้อมๆกันนะคะ
ใช
อ่า หนึ่งสอง สาม อยู่ห่างไว้ ใส่แมสกัน
หมั่นล้างมือ
หมั่นล้างมือ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูแตง และคุณครูแหม่มนะคะขอลาเด็กๆไปก่อนสำหรับคลิปวิดีโอต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรก็ให้เด็กรอติดตามชมต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย